ป่าหินปูนโมเอรากิ ลูกแก้วยักษ์บนชายหาด ชายหาดโคเอโคเฮทางชายฝั่งตะวันออกของเกาะใต้ประเทศนิวซีแลนด์ เป็นที่ตั้งของปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจ อย่าง moeraki boulders ลูกหินทรงกลมขนาดมหึมาที่กระจายอยู่ทั่วชายหาด บางลูกมีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 2 เมตร หินเหล่านี้ไม่ได้ถูกมนุษย์สร้างขึ้น แต่เป็นหินปูนที่เกิดจากการรวมตัวของตะกอนทะเลและแร่ธาตุรอบๆแกนกลาง ตลอดระยะเวลากว่า 60 ล้านปี จนกลายเป็นก้อนกลมคล้ายไข่มังกร ก่อนที่การกัดเซาะของคลื่นและลมจะค่อยๆเผยให้เห็นจากชั้นหินดินดานที่อยู่เหนือขึ้นไป หินเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของกระบวนการทางธรณีวิทยา ที่ใช้เวลาอันยาวนานในการสร้างสรรค์รูปทรงที่น่าทึ่งและสมบูรณ์แบบ